เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ สวัสดี FC สวัสดี คุณลุงคุณป้านะครับแล้วก็ท่านที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรก ยังไงก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนหลายๆท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายนะครับมีการซื้อขายกันบ้าง ปฏิเสธกันไปบ้างครูโด่งอยากให้มองเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าการซื้อขายเหรียญแบบนี้ ต้องมีการพูดคุยตกลงราคากันบางเหรียญเพื่อนๆพี่ๆน้องส่งมาโอ้โหราคา เห็นแล้วน้ำตาจะไหลนะครับ พอเห็นโอ้โหเราแทบไม่อยากตอบเลยอะ แต่ก็ ต้องอธิบายไปนะครับว่าราคายังไม่ถึงก็เป็นเรื่องปกติเนาะอยากให้ทำความเข้าใจ คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งขออนุญาตจะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทในหลวงรัชกาลที่ 9 อีก1เหรียญ1 พ.ศ.นะครับต้องบอกว่าเหรียญ ที่ครูโด่งกำลังจะพูดถึงนี่นะครับ ครูโด่งรับซื้อนะ เนี่ยครูโด่งรับซื้อนะครับเหรียญ10 บาทที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญ10 บาทโดยเฉพาะเหรียญ10 บาทปี 2547 เหรียญ10 บาทปี 2547 นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องดูด่วนเลยนะครับบางเหรียญมีราคาแล้วก็ถือว่าหายากด้วยนะครับสำหรับปี 2547 นี้ ลองเข้ามาดูถ้าเกิดใครมีนะครับดูข้อมูลติดต่อดูบริเวณด้านล่างนะครับมาที่นี่นะครับ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin หรือว่ามาที่โด่ง SC 2375 ซึ่งเป็น LINE ID มี QR Code ทิ้งเอาไว้ให้นะครับก็มีจริงเรารับซื้อจริงแน่นอน เหรียญ10 บาทปี 2547 จำนวนการผลิตนี่หลายสิบล้านเหรียญนะครับบางเหรียญมีราคาบางเหรียญมีมูลค่าสูงนะครับหลัก หลายร้อยจนถึงหลักพันนะครับโดยเฉพาะปี 2547 ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หายากเดี๋ยวลองเข้ามาดู เหรียญ10 บาทปี 2547 นะครับเนี่ยเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งนะครับเป็นเหรียญปกตินะครับ ก็เนี่ยกันนี้ก็จะเป็นวัดอรุณราชวรารามนะครับ นี่ด้านหลังนะครับแล้วก็ส่วนด้านหน้าก็เป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 ทีนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องหลายคนไม่ทราบนะครับมีเหรียญที่มีราคาสูง เดี๋ยวครูโด่งให้ดูเลยเนาะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับอันนี้เหรียญที่อยู่ซ้ายมือเป็นเหรียญปกตินะครับส่วนเหรียญที่อยู่ขวามือเป็นเหรียญที่มีราคา เห็นไหมครับเห็นความแตกต่างไหมเนี่ย ด้านขวาดูด้านล่างนะครับด้านซ้ายเป็นเหรียญปกติด้านขวาดูด้านล่างมาดู ด้านหัว กันแล้วมาดูด้านก้อยนะครับ ด้านก้อยปี 2547 เห็นไหมครับนี่ มาดูด้านเหรียญนี้ครับผม เห็นไหมเหรียญปี 2547 ลักษณะนี้ถือว่าเป็น เหรียญ Error Coin นะครับจะเป็นเหรียญไส้แตกเป็นเหรียญ ไส้เลื่อนก็ได้แล้วแต่ว่าคนจะเรียกแต่ว่าลักษณะนี้เราจะเรียกกันว่าเหรียญ off center ปี 2547 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีพ.ศ.ที่หายากนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญ off center แบบนี้ เหรียญแบบนี้มีราคานะครับถ้าเกิดใครมีแบบนี้นะครูโด่งรับซื้อเริ่มต้น500 บาทนะครับสำหรับปี 2547 นี่ครับผมปี 2547 นะครับเริ่มต้น500 บาทแต่ว่าถ้าเกิดเป็นปี 2544 45 46 3 ปีพศนี้เกิน500 บาทแน่นอนเพราะว่า3 ปีพศนี้ครูโด่งยังไม่มีและเราก็อยากได้ก็ตามหาอยู่พักใหญ่ๆแล้วล่ะ นี่ครับผมแต่ว่าปี 47 นี่ก็หลักร้อยเช่นเดียวกัน ก็500 บาทนี่ได้แต่ว่าบอกได้เลยนะครับแบบนี้บางที่เขาก็ซื้อ300นะ อาจจะไม่ถึงด้วยบางที่นะครับแต่ว่าของครูโด่งซื้อถึงนะครับอยู่ที่500 บาทอันนี้ก็เป็นเหรียญ ปกติปี 47 อันนี้เป็นเหรียญ off center คลิปนี้ EP นี้ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.